โอเคนะครับก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel ทำตามใจไปตามทางนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพานะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาตกชิงหลิวกันนะครับ ซึ่งหมายของผมวันนี้ครับที่อยู่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นบ่อตกปลานะครับหนึ่งแปดหนึ่ง Fishing นะครับ ซึ่ง หมายและพิกัดของผมวันนี้นะครับของบ่อนะก็อยู่ที่ ถนนรามคำแหงนะครับ ซอยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ เขตสะพานสูงนะครับ แขวงสะพานสะพานสูงนะครับเกาะกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง เมื่อผมมาถึงนะครับ ประมาณเวลา บ่ายสองกว่าๆนะครับผมก็ได้ตั้งทุ่นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้เจอนะครับก็คือ ระดับน้ำมันตื้นนะครับคุณผู้ชม จะเห็นไหมครับเนี่ย ระดับน้ำนะคือมันตื้นมากนะครับ คือไม่ถึงคืบนะครับ ระดับน้ำไม่ถึงคืบนะครับ ผมก็ นะครับได้ลองเดินดูนะครับแถวๆนี้น้ำมันก็ตื้นนะครับ น้ำมันตื้นมากนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าดูจะสังเกตเห็นนะครับลาย stopper นะครับเนี่ยครับคือระดับน้ำมันแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็ ผมนะครับก็ได้ลองตั้งทุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ตาย balance หรือว่าอะไรมันก็ตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับ สรุปสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือในเมื่อน้ำมันตื้นนะครับ มันตั้งทุ่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะทำการตกนะครับ ด้วยวิธีการตกรั้งนะครับ นะครับ ก็คือ ชุดสายก็จะมีลาย stopper นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวทุ่นนะครับสำหรับงานตกรั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับตะขอนะครับชิ่งนะครับ ยาวประมาณนี้ครับ ก็คือตัวหนึ่ง นะครับ ตะขอเบ็ดนะครับ ก็จะตัวหนึ่งเกี่ยวเหยื่อนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ ฟรีสไตล์นะครับ เอาไว้เกี่ยวปลานะครับ น้ำมันตื้นมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็บ่ายบ่ายสามนิดๆแล้วนะครับ ก็เพิ่ง เซตอุปกรณ์อะไรลงตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็มาติดตามรับชมดูกันนะครับว่าน้ำตื้นๆนะระดับน้ำไม่ถึง <laughs> เอ่อเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงนิ้วนึงนะครับ มันจะ สามารถเอาตัวรอดได้ไหมนะครับ วันนี้จะได้ปลาหรือว่าไม่ได้ปลายังไงแล้วก็มาติดตามรับชมดูกันเลยนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว ไม่รู้เกี่ยวอะไรมาเกี่ยวปากนะเข้าปาก เกี่ยวตา เกี่ยวตามานะครับ อืม โอ้ยมาแล้วครับตัวแรก โอ้โห นี่นะครับ เห็นไหมครับเข้าเต็มเต็มตานะครับตัวแรก นี่ครับ สำเร็จนะครับ มันตั้งอะไรไม่ได้นะครับนอกจากตกล้างนะครับน้ำมันตื้นนะครับไม่ถึงน้ำนิ้วเดียวครับ น้ำนิ้วเดียวเอง วันนี้นะครับตัวแรกของเรา เดี๋ยวดูกันต่อนะครับถ้า คุณผู้ชมท่านไหนชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราดูกันต่อครับว่าจะได้อีกกี่ตัวนะครับสำหรับ โอ้โห นี่ครับดู ตัว <laughs> เกี่ยวมานะครับปลากระดี โอ้ เล็กไปนะครับ ดูนะครับ โดนนะครับ ใช่ มาอีกตัวแล้วครับโอ้ หลุดไปแล้วครับไม่รู้ว่าเกี่ยวไหนเมื่อกี้ หลุดแล้วครับ นี่นะครับ ตัวไซส์ประมาณนี้ ล้างน้ำหนึ่งนิ้วนะครับ <laughs> ดูกันต่อครับ ไปมาตัวแล้วครับ โอ้ ย เต็มครับเต็มหลัง <laughs> โอ้ยชั่วโมงละตัวนะครับ อืม มาแล้วครับมาแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับ อ่า อุ้ยหลุด โอ้ย <laughs> เดี๋ยวหลังนะหลุดนะครับ เฮ้ย ตัวเต็มเต็มครับ เต็มครับมาอีกตัวแล้ว ครับนี่ครับก็เป็น เอออีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้ล่าสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ที่นี่นะครับบ่อตกปลาหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ Fishing Park นะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับน้ำตื้นนะครับน้ำระดับน้ำก็ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ คันที่ผมตกวันนี้ก็เป็น สาม สอง สามจุดสอง เมตรนะครับ ตอนหาระดับน้ำผมก็ได้ลองใช้ไปถึงสามเก้านะครับ สี่ห้าก็น้ำเท่าเดิมนะครับ ถ้าใครจะมาตกนะครับสปิวชิงหลิวที่นี่ก็ <laughs> นะครับก็ดูเหตุการณ์วันนี้เอานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเวลา มาตกก็ สองสาม ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไงวันนี้ ก็เกือบจะหกโมงนะครับห้าโมงสี่สิบกว่าทีแล้วยังไงผมก็ต้อง ขอตัวเก็บของกลับก่อนนะครับแล้วก็ถ้าถ้าคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบนะครับก็ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม